เฮ้ยชื่อดังแม่งจะมืดแล้วว่ะจุดไฟว่ะ
โอเค
เฮ้ยเฮียไม่ติดว่ะ
อุ้ยเฮียทักเช้าอ่ะเดี๋ยวกูจุดเอง อืม อืม
ไม่ติดว่ะไอ้เหี้ย
อืม อืม อ้า แม่ เช้าวันนี้อากาศแจ่มใสอากาศก็ดีเว้ย รู้สึกว่าอยากเป็นนกอะไม่ได้อยากเกิดมาเป็นทหารเลยจับได้พอบอพอหนึ่งผัดหนึ่งละยาเอ้ยยะลาเอ้ยถูกแล้ว อืมอยากเป็นนกว่ะ
ขัดขัด โอ
เอ้ย้
ยโอ้ยการ
เออ เฮ้ยเมนใครเนี่ยตายละ พิซซ่ามาส่งครับเออเออกูรู้แล้วเมนใคร
เอ้ย อะไรวะ อู้แม่งเอ้ยเจ้านายเนี่ย
เฮ้ย
แม่งมาสั่งนะตอนนี้ทุบกำแพงอีกกูกูคนนะไม่ใช่หมาเฮ้ยหมาไม่ใช่คน
เออแล้วไงวะ เนอะ เงินเดือน เงินเดือนแม่งก็ได้แค่สามร้อยพวกมึงแม่ง
แม่งหากินก็ไม่ได้เนาะ
โอ้มึงบ่นถึงกูนักใช่ไหม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อย่างโอ้ มึงไม่คืนเงินกูอ่ะมึงมีปัญหาอะไรมากอ่ะไอ้ขนมจีบปาจิงโกะเอ้ย
แล้วมึงยุ่งอะไรอ่ะ แล้วมึงอ่ะที่มึงยืมตังกูยี่สิบห้าบาทอ่ะ
เอาแล้วทำไมไอ้สัตว์ตาย
มามึงตาย
ยังไม่ได้ฟันกันเลยเฮีย เอ้าเพื่อนวันดีเอ๊ะอะ
เอาทั้งเป็นลมแดดเหรอวะ
ตูน
คะ
ช่วยไปดูข้างหน้าหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เออจะ
เอ๊ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ แหวะ เอออืมสวัสดีครับกับผมนาย OmariYumi ฮะแล้วก็อีกสามท่านนั่นเองก็คือคุณตูนเรดแท็บแล้วก็คุณเอ่อดนนะฮะขนมจีบปาจิโกะนะครับแล้วก็คุณดังนะฮะนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะก็วันนี้ก็ทำคลิปเป็นอ้าว
เอาเจอ
เอือ
เอาเฮ้ย
กลับเพื่อน
ไม่ อืม ซึ่งเอ่อ ซึ่งครั้งนี้นะฮะเป็นครั้งที่สองนะที่ทำเกี่ยวกับ story เกี่ยวกับ PB อย่างนี้อีกครั้งนะฮะซึ่งก็เปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียวนะฮะมีมุกบ้างนะแต่มุกไม่ฮาบ้างฮะมุกเครียดบ้างแหละโอ้โหโคตรเยอะเลย นะฮะซึ่ง
ก็ขออภัยด้วย
นะก็ขออภัยด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ กลับมาอัพคลิปเกินสิบห้านาทีได้แล้วนะครับก็ไปส่งยื่นคำร้องมานะก็ค่อนข้างจะเสียเวลานิดหน่อยใช้เวลาตั้งเดือนหนึ่งกันเลยทีเดียว นะฮะ นะก็นะฮะคนนี้ฮะเดทแท็บนะผู้ ผู้ช่วยในการจัดฉากนะทั้งระเบิดทั้งลูกซองทั้ง
สตาฟฮะช่วยจัดฉาก
ทั้งเออ staff นะที่จัดฉากนะฮะนี่คือผู้แสดงนะครับผู้แสดงนะพระเอกทั้งหลายนะครับ
กินมุกด้วยฮะ
เฮ้ยมายืนวันนี้เว้ยเท่เว้ยมายืนตรงนี้
ดังลงมายิงนี่ก็ได้ว่ายิงจานั่นน่ะ
จานจานรอดสิ
อ่าใบละห้าบาทนะสามใบยี่สิบสี่ใบร้อยนะ
เฮ้ยกระสุนหมด
อ่านะครับก็ตอนนี้นะฮะก็เราอยู่ที่ด่าน
กระสุนหมด
Dragon Alley นะครับก็เป็นช่วงที่ ยังไงเดียค่อนข้างที่ผมค่อนข้างจะคึกมากในการอัพคลิปนะฮะ นะตอนนี้เราก็จะขอ
ว้า
ตันแป๊บอ่านะฮะก็มันก็ถึงช่วงเวลาแล้วฮะเราจะทำการเอ่อปิดท้ายด้วยการการแข่งนะฮะอีกห้านาทีนะครับผม นะฮะ ทำไรทำไร อืม เปิดแข่งอีกห้านาทีนะฮะ แล้วเราจะปิดคลิปเลยนะฮะโอ้โหโอ้โห เอาตอนนี้นะฮะก็ปิดคลิปเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเล่นกันอีกห้านาทีนะครับเพื่อต่อคลิปกันนิดนึงนะครับ ไป
หนึ่งเลยนะ
เนสนึง โอ้โหก็เลยก็
ดังระวังดังระวัง
โอ้เกือก
โอ้ย
โอ้ my god ใช้ได้
โอ้คิสซูเปอร์วีมิสไน
อืม เจ้าจงเสวยอุ้ย แวก
พี่พี่บาสตอนนี้มีเสียงทีวีเข้าปะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีเลยอะเสียงไม่มีเลย
เสียงใครอ่ะ
ผมเปิด เปิดเสียงทีวีเสียงดังมากเลย
อย่าทำหนูนะคะ
ไม่อ้อไม่ตายแล้ว
โอ้ย
กำลังรอบนี้เราจะแพ้ว่ะดน
ดังมันวางแผนกันให้เถอะ เราจะแพ้ว่ะ ระวังตัวไม่ดีตัวคือตัวอันตรายตอนนี้
อืมเอาครับตอนนี้มีการดักรอนิดหน่อยนะครับ ระวังให้ดีนะครับ
ปุ้ง เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เยี่ยม
แย่งซีนกูหมดเลย
แย่ง
เป็นการทำผลงานที่ดีฮะ
แย่งซีนนะ
แย่งซีนกูหมดเลย
ผลงานที่ดีนะครับ
ไม่รู้จะได้แคสเกมเมื่อไหร่
ครับ อย่าเพิ่งยิงอยู่
ปุ้ง
เราเล่นลูกซองพี่โกง
อู้ อู้
โอ้เยีย
ลูกซองไม่เจอลูกซองเว้ย
เราจะหยุดการการยิงกันตอนที่เวลาเหลือสิบเอ็ดนะนาทีเป๊ะๆนะครับ
ทำไมมันเหลือแค่นาทีอะ
ตอนนี้เออนะครับอืม
ลังเอาคิดไม่ได้เลยลัง
เริ่ม สงสัยใช่ไหมสงสัยใช่ไหมครับว่าคลิปนี้มีผู้หญิงหรือไม่นะครับสงสัยกันหรือเปล่า
นะ อ่าไป เอา
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
อ่าไม่มีครับเขาเป็นเขาเป็นคู่จิ้นของผม
เอาเฮียเอา เฮ้ยว้าว
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
ไม่จริง
ทำอะไรกัน อืม
เอ่ออาจจะอะไรนั่นมันซากอะไรกันเนี่ย
กำลัง กำลังแล่นปืนอยู่เลย
อืมเขาเป็นคู่จิ้นของผมเองครับคนนี้
อะไรครับผมคุณคุณคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยอาจจะ
เฮ้ย อุ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้โหเกับบิน
กระโดดเลยกระโดดเลย
อ้อ
อาจจะ
กระโดดเลย
ตายเลย
กระโดดเลยกระโดดเลย
แล้วแล้วทำไมพวกคุณเล่นอย่างนี้นะครับ
นาทีเดียวก็ตายแล้ว
มันมันไม่ใช่
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ก็ไม่รู้สินะเนี่ยมันหน้าปืนตบปากแตกจริง
ไงเรา
ว้าว ดังว้าว
อืออัดกำแพง อุ้ย
ไม่มี
อุ้ยนี่
คิว
อุ้ย
มือไม่ขึ้นเลยอะ
ถามจริงอะผมสู้อะไรพวกคุณได้บ้างเนี่ย
ได้
ไม่ไม่ต้องทำเสียงแล้วมั้ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะ
มัน
เอออ่ะ
อือ เปียวฟิว
แทบบินนะครับไม่ต้องไม่ต้องทำเสียงครับ
เออหนูเป็นผู้หญิงนะเอออย่าทำหนู
เอา
อย่าบอกว่าเออเขาชื่ออะไรนะครับเขาชื่ออะไรมีแฟนแล้วนะแจ๊อืม
คือคุณบาสสุดหล่อ
เฮ้ยเฮ้ย
แหวก
เคยได้ยินเปล่าพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากก็เป็นสี
อืมสีเลย
เรืองแสงไหมอ่ะ
อย่าพูดอย่าพูด
เยย
พูดมากพูดมากปาก
ตีเหยตีเหย
ประมาณว่า พระบาทฟาดพระโอษฐ์พระโลหิตหลั่งไหลจากอะ
โอ้โห
โอ้ย
ตีเหยเลยทีเดียว
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเองไปไหนเปล่า
อะ
ไปไหนเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนอนนอนลงไปนอนงั้นแหละ
ลงไปนอนจูบดิ
ง่วงง่วงง่วง
ใครกูเสียให้นอน
ค้างค้าง
แดดแรงด้วยสงสัยเป็นลมแดด
อยากค้าง โอ้ย
ไอเกไอเดไอเก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยท่าสวยไปนอนไปนอน
เอ้ยไงยะอุ้ยเยยเยย
ไปนอนอยู่บนกล่องอ่ะ สุดยอด
อุ้ยระเบิดเลย
ระเบิดระเบิด
ว้า
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋เออ
สิบสิบนาทีใช่ปะ
เออ อื ก็เอออ่าครับตอนนี้มีการหลอกล่อนิดหน่อยนะ
ว่าแต่เธอคนนั้นอยู่ไหน นี่ไงอ๋อ
เต็มหน้า อืมค่อนข้างที่น่าน่า
อย่าเรียกผมว่าเธอนะคะผมมีดุ้นนะ
แอ
อาจจะ
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงเนี่ย
จริงมั้ง
ทำไมอยู่ในห้องนี้รู้สึก
ไม่ต้องเอิม
รู้สึกแบบในดงนี้มันน่ากลัวเหลือเกิน
โอ้ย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 
แม่งดงมันแม่งดงปีศาจชัด
อย่าผมอ่อนนะความจริงผมเก่งนะแต่ด่านนี้ไม่ค่อยคุ้นไง
อื
อ้าวเล่นคิดเล่นคิดก็คิดสิคะ
ม คิดแล้ว
ความ
คิด
คิดอีก
จริงผม
ออกเปล่า
คิดจังเลย
คิดออกแหละ
ผมที่หนึ่งผมที่หนึ่งในวอลแคร์เลยนะตอนนี้ แข่งแข่งก็แข่งได้นะฮะ
ได้ข่าวเพิ่งแพ้กูไปตอนกลางวันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เลย
โอ้คนเยอะ
อะไรอะไรตามน้ำเลย
ก็ไม่มีอะไรมากแค่บอกรักผัว
อืมพอเหอะ
รักมากด้วย
สเต็ปนี้คำนี้เสียงนี้เพื่อคุณพอเถอะ
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
อ๋อ
มา
เราจะปิดท้ายนะเราจะปิดท้ายนะครับ อืมโอ้ปิดท้ายแค่นี้ดีกว่าแหมก็ถึงเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับสี่สี่คนรวมทั้งผมเองนะครับโอ้จะขอบคุณตัวเองทำไมเนี่ย
เดี๋ยว บ๊ายบายครับ
นะต้อง ต้องขอบคุณทั้งสามคน
เดี๋ยวขอบคุณ
โอ้
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ให้ครบขอบคุณหมาข้างบ้านที่เห่า
อืมขอบ
อืม
ขอบคุณที่ล็อกให้ผมถึงวันนี้
ขอบคุณทีวีบ้านกูที่เปิด
เอ้ย
ขอบคุณคิดเอสวีที่ที่ให้ผมเติมขอบคุณขอบคุณบัตรทูมันนี่ห้าสิบที่ผมเป็นคนเติมเอง
เฮ้ยระเบิดใครแม่งย้อนมาเอาหูวิ่ง
ขอบคุณเซเว่นที่ขายบัตรทูมันนี่ให้
ขอบคุณร้านป้าแอ๋วที่ขายบัตรทูมันนี่เนี่ย
ขอบคุณไอ้ไอ้ด่างข้างบ้านที่เห่าทำให้บรรยากาศแถวบ้านดีขึ้น
อ๋อ
โอ้พอนะครับแหมขอบคุณกันเยอะในสปอนเซอร์นี่เยอะแล้วกัน
ขอบคุณเสียงหัวคัดขอบคุณเสียงหัวคัดที่ทำให้ผมได้ยินแล้วเสียงรำคาญนะ
โอเค
คุณคุณ
ขอบคุณขอบคุณกับข้าว
คุณมายืน
พอพอเหอะ
ร้านป้าแจ๋วเลยนะครับ
พอเหอะเดี๋ยวไม่ได้ปิดเดี๋ยวไม่ได้ปิด
ผมผมว่านะ คุณมายืนรวมกันดีกว่าเดี๋ยวผมปาระเบิดให้เอาให้บินกันสี่คนเลย
ไหนไงอยู่ไหนกันนะ
นี่เลยตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้โหตรงนี้เหรอแดงๆเหรอ
ตรงไหนตรงไหน
พอเถอะครับงั้นเราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ใครกำลังจะไหล
เอองั้น
เฮ้ยก่อนก่อนจบก่อนจบขอภาพสวยๆครับ
ภาพสวยๆอ่ะสักสักรูปสักสักรูปอ่ะ
อ่ะบินครับบิน อ่ะบินครับอ่ะยืนยืนครับยืนยืน
มันไม่ตายดิ
เตตาย เออ
เออ
แม่งบินหมด
นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันในคลิปใหม่นะครับ